ครับ แม่อยากให้วาดอะไรครับ นี่
วาด วัว
พื้นที่มันไม่ว่าง
แปลวแวว งั้นเอาวาดอะไรได้ล่ะครับ
วาดได้แต่คน
อ่ะเอาคนก็ได้เอาวาด แม่ วาดพ่อหนุ่ย วาดน้องแล้วก็วาดพี่
ดูแม่หนิงสิ
แต่ว่าคุณหนวดด้วยเหรอ
ใช่ วาดพ่อหนุ่ยด้วยเนาะ
ว่าลุงจิตด้วยนะ ให้จะหาว่าลุงจิตด้วย
เหรอเหรอโอเค
ให้จะหาว่าชิบูดอก โอโคดอก บะหมี่
อันนี้แม่หนิงอันนี้น้องอันนี้พี่องศา
โอเค ไหน โอเค
ไม่มีพ่อหนุ่ย
เอาทำไมไม่วาดพ่อหนุ่ยด้วย
พ่อหนุ่ยเขาไปธุระ
โอ้พ่อหนุ่ยไปธุระเหรอลูกโอ
แล้วคุณหน่อยอ่ะ
้
พ่อหนุ่ยเขาไปธุระน้อง
นี่
อันนี้มันพระจันทร์
หาจัง
ไม่ใช่พระอาทิตย์ น้อง อันนี้ก็คือทรายของน้องนี่ไง อยู่ตรงเนี้ย ทราย ของน้อง
อันนี้ยัน
หัวขาด
หัวขาด
แม่ดูดิ
อันนี้หัวยังไม่ขาย
ไอ้แดงมัน
ย
ใช่มันคือหมา
ังไม่มีขาย
มันคือหมา หนูไม่ได้กินใครนะจ๊ะ
อันนี้ยัน
บ้านสิ บ้านสูงไหม
หู
ดูหลังนี้สูงไหม
ไม่ขูน
ใกล้เหมือนใกล้สูงไหม นางดูหลังนี้สิ
อย่า อย่างนี้ยังไม่ขูเลยเหรอ
แม่ดูบ้านหลังนี้
ไหน มีหน้าต่างด้วย
บ้านสองชั้นสิ สูงน้อง สูงไหม
อะไรสูง
บ้านใหญ่ สวยไหม
นี่เหรอ
ใช่ บ้านหลังเนี้ย
หัวหน้า หัวแจ๊ด
ไหนอะ หัวแตกหัวขาด
หัวขาด เฮ้ย
พี่สายอยู่ตรงนี้พี่เลี้ยงหมาอยู่
อยู่ตรงไหน
อยู่นี่พี่เลี้ยงหมา ส่วนน้องอยู่ตรงนี้ น้องเอิ้นสายส่วนแม่อยู่ตรงนี้แม่รดน้ำต้นไม้
แม่หัวขาด
ไม่ใช่ หัวขาดดี หายแล้ว
หายแล้ว
นี่ไงต้นไม้ น้องนี่ไงต้นไม้
นี่ ได้คิด
ใช่ พระอาทิตย์ น่ารักไหม
น่ารักครับ
แม่ดีบ้านเท่าไหร่ชั้น
บ้านสองชั้นหรือเปล่าครับ
ถูกครับ แม่ขอดูหน่อย